ดีนะพี่น้องพบกับซ่องบอกควาพาเที่ยวจานโอเซนเกาเซนเคยพรุ่นี้พบกับอีกเนคนเดินทางนะพี่น้องโอ้สบายดีนะพี่น้องเด้อสมัยเรือยงมาเตแฮมเออไปวนเวียนหลานเอยิ่งทีว่าสมัยเรือสมัยเลยนี่เจบีนะพี่น้องสิพลาสติกมือเจบีมาเบิ่งดูเออมาเบิ่งสร้างสางหัวเออมาเบิ่งสร้างสร้างหัวนะพี่น้องวงเวียนโนโมเทลเนาะโนโมเทลสร้างสามหัว โอ้ทวงลาวบวกสบัดทวงพักทวงลัดเนาะเพิ่งกำลังสิมิการเห็ดเลนรถบีอาร์ทีเนี่ยพี่น้องเด้มึงนีเจบีสิพับกินกะแลมแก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 แลมอยู่ประตูใสพี่น้องแกแลมกะแลมบ้านบ้านสันเกตไปไปเบ่งน้ำเกลือแกแลมบ้านบ้านไปยังไหนเนาะเพราะว่าฮานเพ่อนี่เกิดขึ้นไล่เลยเนาะ้านอยู่หน้าส่วนประตูใสพักขยายหญ่แค่นะเด้แกแลมคนลาวอยู่แกแลมคนลาว จ๊บีมากินได้กระแลมพันนั่นน,ะะน,น่ะเนานะเรคำจะเลี้ยงจะกินสุดเลยจะกินครบเราคำมีงบให้ผูะสาวพานนัน <laughs> เนาะเอาอไอเอกเรามีเรามีแสนนึงเดี๋ยวนี้น่ะ <laughs> แล้วเราสิเลี้ยงน้องสองคนแล้วก็เราก็บริบูทหกสิบพันเหลือส <laughs> ีอ <laughs> อ่ชิปไปเนาะเห็นอย่างไรเฮ็ดพี่น้องเลยแบบนี้ <laughs> อืมอันนี้เป็นเส้นอ่าถนน สีฐานเนาะตัดไปตัดมาสามเส้นไทยเล่อแถวนี้แหล,ะ,แหละลายลายเส้นโทรทโทรหากระถอนนันยูเจดีบีนี่ก็จะได้โอ้น้องติดตามจะตลอดยังมาอยู่ทั้งข้างตลอดนะน้องผู้นี้นะบ่เคยที่ไม้ไปใส่นั่นนี่นะเป็นเงาตามโตเป็นเงาตามโต,าตยากใชิตนมหนากไม่กินข้าวก็ยากเออยวีคูโอ้โหฟูจิวาระเนี่ยเจบีพามากินหานี่พี่น้องหานอาหารญี่ปุ่นเนาะฟูจิวาระ เอาไปเบิ่งด้วยทางหน้าเป็นยังไงทางอันถนนบีอาร์ทีไม่เปนี่ไปซื้อเลยไปซื้อเลยบีอาร์ทเปิดมาเด่นอ๋อเจบีถ่ายคีอยู่นั่งข้างกลางนี่จะเป็นนางข้างอย่างติดรูกพันแตกเดนอะเงียยวดอินแปลงเขาต้องนั่งเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาเลยนั่งเบื้องเดียวกันมาได้วดอินแปลงพี่น้องโอ้ขีเป็นนี่เป็นฟิวสาวจีนเลยนะขีกคนมอะกันนอกากันนี่นะเออฟิวสาวจีนเลย บัตรอินแปลงในปัจจุบันเดือนกันยา่าเบาเขานา่งขี่รถทางหนาเออพอดีเขาเจ้าโลโลเล่หรือหลงไปนขาบุรีเขาย่องนะเอกเนาะบุรีสู้เขาได้นี่ยสอยน้องเขานี่นะโหหุ่นแบบนึ่งเต็มมัวแบบหนึ่งก็ตั้งส้วงขึ้นตายว่ดีกาดเขาอย่างเดียวแล้วโอ้ยยัเค็ดคอยท่องนั่นแหละวัดองค์ตื้อมหาวิหารนะพี่น้องเมีการรีโนเวทที่ตั้ง กับไส้กับวัดหายโศกเนาะเปะน็นถนนเปร้งตงที่จริงทางเส้นนี้มันดีเลยพี่น้องเพิ่งจะไม่ให้เป็นหายเปร้งตรงเติมอนะีกเนาะให้ดีขึ้นไป่เติมอีกแต่ว่ากับเปิดงบประมาณถ้าแล้วเอเอกเป็นอะไรวิเคราะห์หลายเท่าแล้วเนาะทางเส้นนี้นนะโอ้อยมันย<บ><อ>ังไม่หยุ่มนะเอาบอกเกี่ยววะส่วงนี้ปัญหา,า,าชีวิตหลายเนาะเวียงวิไลหุ่นนายบ้านเล็กหุ่นโรงแรมเวียงวิไลหุ่นมีวัดมีไส ได้เลี้ยวเลี้ยวไปวัดโรงแรมวินตรานี่เวียนวิไลเก่าเนี่ยนีล่าครีมแอนด์คาเฟ่ในพี่น้องโรงแรมเก่าอะไปปิดโรงแรมใหม่ยางเอาไปโรงแรมดวงเดือนเขาที่ห้าอ่ะโอ้ดวงเดือนเห็นปะเดือนมลเจานเดือนมันโมเมียนเด้อิม่าโอ้หิวตันพี่น้องตอนจะคืนบอกอันนี้เปล่าคำวิเคราะห์มาแล้วว่าตั้งอยู่นี่ฮิวตันนะเนาะนี่ผู้ใดผู้ะเด็นมาเครมนะว่าเออเป็นผู้นั่นหูข้อมูลนั่นนี่ ที่จิงบอกครับดิเป็นคนนั่นเลาะมาเปิดแล้วเนาะเขียดนี่นะต้นไม้ก็เริ่มแตกดอกออกผลเนาะต้นมักหำง,งัวพี่น้องกงับไส้ก้นานนะขนาดครอบใจเดอ้อโจม,มเจบีมาประจำเนะ <c oughs> าะเพราะว่านั่นนะมาดินเนอร์นะพี่น้องมาดินเนอร์ท <c oughs> ี่มีเห็นมาดินเนอร์ลำดินนอร์ฮ <c oughs> ันเคยมาใกล้ทแล้วหรือันอเมซอนตัดสัอามานี่เปล่าโอ้งามต้นหรือไส่บันนี่นะ นเดือนหน้าเดี๋ยวมาอัภเดฎไหมห้องแฮมร้านสร้างเลยพี่น้องโอ้งามอยู่เด้อสงใหญ่สุดแล้วนี่งามสุดๆๆสดิงๆห้องแฮมไอบีดมาไม่ส่งแล้วจอลองห้องแฮมไอบีดร้านอาหารหรูร้านสร้างอวานิ่งห้องทางหลังพี่ได้นี่เลยขอบขอบเขียนอ้ามันโค้งมาหนีเด้อฉันบดดาบห้องแฮมร้านสร้างใหญ่สุดแล้วใหญ่เลยพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาว สถานทูตบรูไนเดบุซลลัมตัวนี้แมันทางแบงไปทาดดับเนาะกับซ้ายนี่มันทาดดับกําขวดนี่ถนนเจ้าฟางงทาดดับมีหาดาวหาดาวไม่ยังชื่อหรอชื่อยังชื่อยังบอกโหเลยอะเรื่องเลยเบดีสันเรดเวนเชนเรดเบดิสันที่บอกเรดดิสันเรดม่นเป็นเรดดิเรดเสันเรดบอกคือว่าห้องแฮมหมือนทียอะ ทึ้กทึ้กทึ้กลายสั้นฮะอยู่อยู่ทางงในเก่าสันอยู่กัมไซของทาดัมเก่าสันเป็นบ่อปูชันลำบ่อเอ,เอาซื้อบ่ซ,ออซื้อยังซื้อปูชันยังจิตอีหยังโบ้ฮู้หรือปูสันคนไทยไม่ใั่โอ้ยปวดเสื้อสั้นนะจิตเจริญบ่จิตเจริญบ่จิตเจลยไม่ทำงานน้ำก้อนไปซื้อที่เป็นหอปากแก้วเลี้ยวซ้ายนี่ไปวัดศรีสะเกดนะพี่น้องเับกมอูนของลาวอยู่นี่เนาะของวิ่งวิ่งจัดเนาะกอมอสูนกมอสูนจู๊ห่ไรเลยเป็นประตะูใส <laughs> มากกับนี่เป็นจุดสามเหนือแล้วนี่พระศรีสะเกดพี่น้องมันนับอยู่ทับเนียบขาทับเนียบดีบอบอกธน,นาคารนี่ของคำดีบบอกแผนที่นับอยู่ประตูไซแต่สารหัวหลักเมืองแท้ไปอยู่วัดสีมเมืองั่นไม่บอหลักเมืองรักคุณเนาะหลักูคุอ,อ,อยู่เกออบวกหัว่านับจากไซแท้ตอนนีออ้ประตูไซแล้วกันนะก็สนห่างเขาประตูไซนะพี่น้องกับไซอเลอันประกันไพลาวเนาะธนาคารมาฮูรานตลาดเศร้า พาเอกมาจองบอลกันยอดวิวบมื่อคืนเลยสิม,มานั่งที่ข้างหน้าแจ็คโอ้โหพนันน้อยกระโปงพนละ,ะน้อยแล้วก็น,นั่นงนี่จะเห็นยังงเห็นรถตอนนี้กูนี่รถเจบีเนาะเดี๋ยวมองค่ะเลยมาแล <c oughs> นะ้วใส่กางเกงสกีเงินเหมือนเจบี <c oughs> เป็นผู้นั่งนั่งเลยเป,ปิระเดแล้วกันได้เท่าไหร่แล้วนั่นเราไปซ่อมมา <c oughs> แล้วก็เอาฟอดมาเลยพี่น้องเออเดี๋ยคือ,อยุ่นนี่เนี่ยเขาจะให้ลายยุ่นนีเนอกเนาะน้ำตาลเนี่ยโอ้ยตอนนี้นี่เงินอไหร่ก็มาได้แล้วพี่น้องเลยตกตะกรรล้ำบากเนาะ วนตุ๊กทักกรสานนะคือพวกกันสองตัวผีสองตัวสูบเลือดอยู่สูบเลือดอีกอย่างมีอะไรข้าอย่างนี้เอาว่ามึงดู้ข้าอย่างนี้เออเออขคาอย่างนี้ว่าเมืองเนื้อมีคนใส่ให้ป้ายสีในพี่น้องตอนนี้นะประคำถือมือดีใจกันเดียกเลยเกยทับขนาดตัวครูวันนี้ประคำได้จกใส่มาเบืองนี้พี่น้องเลยเพราะว่าเพราะว่าเริ่มประตูแล้วเนาะนี่ตลาดเซาหม้อนะว้าว ตลาดเซาสปริงมอลล์เจเสื้อขาวนี่ก้อนโมถึงเลยก็พ่นกับย่างหลายอยู่ที่ตลาดเซามอลล์ขายผ้าเฮ็ดดีๆมี่ก็ได้อยู่มชั้นสามชั้นสี่ยังว่างอยู่อินโนเวทดีๆเอาแบบให้อันนั้นนะให้ยังก่อให้เจมาร์ตตั้งอะไรเจมาร์ตมาออกเอเดียเนาะจินดาคาเฟ่ตลาดเซาไอติกนาลอง ต่อไปบักบวนมันก็สิมียนที่ได้ย่างห่างไกลๆล่ะเด้เอพี่น้องเนาพอไปไกลบ่ได้เนาะได้ยางถ่ายคลิปอยู่ฮั่นละะ่ะอาทคลิปห,หนึ่งสองเธอถ่ายคลิปก็สิโอ้ยมื้อนี้มีรถคันใดมาจอดอยู่นี่เนาะสิเนาะเ <c oughs> ดี๋ยวมื้อนี้จะพาชิมกระเลมฮันนี้เด้เอ,อพี่น้องย่างกับานมาละได้คลิปนึงแล้วได้5นาทีแล้วก็พอเท่านั้นเละอีกมื้อนึงก็ว่าเอ้อันเฟอร์ฮันนี้เด้อพี่น้องเด้ออืเท่านั้นแหละเนาะไปเทปบ่ได้ดิยถ่ายคลิปอ้อมบ้าน ง่ายได้เงินนี่ไอ้ว่าง่ายง่ายบอกยากเลยบอลนี่โอ้มาเบิ่งคนมานันนี่บอนทายคิปไม่หันศูนย์กันค่ก็อกไมกะมอนี่ยก็จะมันมีหานค่าหลายเลยสองร้อยสองร้อยล้านค่าเลยถนนลานซางเอเวนรนนว่าดีดีมันน่กมันน่าสิโอเคนนาย่างกว่าพักซันเนาะเพราะว่าผู้บริหารเป็นคนไทยเนาะ โบราณเป็นคนไทยเรามีคอนเนคชันกับพวกร้านค้าไทยแบบนี้ดึงถึงมันก็เลยดึงมาดึงห้านมาได้เลยขอดบปลาเนาะคุมดบปลานแล้วกว่านี่บัตรทัดฝุ่นธนาคารลาวฝรั่ง BFL Office Building ใครจะเกือบละวนเนี่ยอาคารร้านซังกรถบีได้ไหนไหนบู๊บต้องมาเผาครัวเตือละลอยเตือเตื้อที่ละ้อยแล้วสีไข่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ะเทื้อรีเซีเวียงจันทร์เะไรพี่น้องก่อนทีเมื่อกันสีไข่ก่อนทีไปเวียงจันทร์โอ้ยก่อนทีไปขั้นน้อย นี่องการการสาปซาซาดพี่น้อยกลับมาจากกันฮานอยกันลอสีใครก่อนบอลมันบอลมานดูแะเบื่อน้าเบื่อโอ้เส้นธงลาวงามเนาะธงลาบกสะบัดอยู่หามเว้ยน้าประตูใส่ยหเอกมายืนจับป้ายอยู่นิ่นึงเนาะเอาเฟอร์ไม่เขียรันันเองกันยากเลยฮู้จักมึงบอกคำพูดได้สินเนาะ เพิ่งดูสิว่าบเบาครับนี่ยจะไปบกทางใช่ไหมไปขมวนน้ำแน่ใช่นะไหมแบ็คแพ็คเกอร์นะเดี๋ยวออันืมเดี๋ยวน,นั่นเนาะพี่น้องอื่นเนาะอ๋ออาสพอนี่บกล้าไปเลยเอกพี่น้องไอ้ช่วงนี้มีเรียกนิดนึงท่านผู้ชมอุ้ยมันพากันไปตื่นเต้นไปยังั่นหเหะอกกจะของเขาเมนะื่เห็นจะมีตื่นเต้น,ตนยังว่าเป็นมูอก็ป้ายเสย ความเมื่อความมื่อความเือเข้าขวาเออเข้าขวาเข้าควาเข้าควาพวกพวกเคยไปใส่ผ้ากันตื่นเต้นเออพวกหงเล็กกับเลมไข่กับเลมอยู่นี่บุรีพูทธแ่นนะจนอืไหนจดไหนจดไหนจดไหนอืมในไหนจนไหนในในในเลยอ๋อเป็นไข่กินกับเลมก็ได้เออกินอย่างก็ได้นะน้องกินได้เบ่ดนะขอแต่อายเรียงไงบ่ขอแต่อายเลี้ยงน้องน้องก็จัดได้เว่าน้องบีสิเลี้ยงได้แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลื่อนนานร้อสองไอ้น้องจอดนั่งรถฟรีพอๆที่ไอ้เขาเรียกกันแล้วเป่มีแต่ซุปเลือดซุปเนื้อจะต้องกันเลยนะมีเดืพวกจันไรเอ้ยจะเลื่อนจะเลื่อนนั่นเลยอ๋อส่วนประตูใสได้พักขยายได้พี่น้องโอเคบ่มีนมบ่นมพรมีเหลอที่พาไปเบิ่งอยู่แถวสังเชียงในไหนเบิ่งบ่โอ้ยเก็บขายเจ้าของอะไรยังมาขึ้นลงขึ้นลงรถอยู่เนาะ ลุงเอกไปโอ้๋อนีดเนี่ยเมื่อนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมื่อนี้เอาบัตรไปเสี่ยงเมียไปใช่ปะเสี่ยงเมียย่านเมียเอาเสียเอาบัตรไปกดเงินพี่น้องโอ๋เจบีมาในลุกยุงลายพี่น้องมื่อนี้ให้เลยชุ้ยเลิกพูดเลโหดให้ละนี่รถม่ได้ละ ไปใส่มือนี่ไปไปง่ายเลยเบื่อไหน่เมิ่อไหร่แนวคนที่กินนะกินแนวติดรถนะจากเด็กจังว่าเขาบอกกินกันแล้วจริงแบบกินกินก็นจำเป็นที่กินแล้วนะจังไหนเอาคนอันนั้นในบวยหมักเถียงคนเนี่ยคนปะสู่คนนะนะโอ้อากาศดีเลยมื่อนี้พาลูกเอกเบิ่งกทำเลนะพี่น้องว่าสีนั่งนั่งบนเดรนั่งกระโปะวางบนเดรน่ะ เราเท่าคัก,กนี่จะบอกเด้อ้าวเพิดขายอย่างนี้นี่นะกระแลมนี่ยางก่อนปะอ๋อายางก่อนยางก่อนนี่กระแลมพี่น้องกระแลมบ้นบานบ้านรถง,งามเลยฮะจะอธิบายส่วนประตูไซต์ตัวนี้ดูเป็นยังไงปรตูไซเออตัวนี้เป็นจุดจุดจุดนี้เป็นจังไหนคักบอลหรือในในว่าจังไหนนี่เป็นจุดเกิดการเออการท่องเทีย่ยวที่ว่า ก็ใหยมาประเทศเราก็ต้องได้มาไครผู้อยู่วันนี้นี่เป็นการซ้อมเป็นใกล้เลยพี่น้องซ้อมซ้อมซ้อมเดี๋ยวห่าห0าเสียงผ่นเดี๋ยวชิมาให้คลิปรายละเอียดเลยอืนี่เป็นการซ้อมเนาะต่อต่อต่อโอ้ยเร้วอาหารประตูไซส์สร้างปีไหนวัวไว้มื้หน้าก่อนปีนึงก่อนที่ไซส์สุดสิ้นใหม่ราวยางแท้ เดี๋ยวเสอธิบายเก่าผมมาเนาะแม่เก่าผมมาแล้วก็อธิบายผีพานก็เดี๋ยวนี้นอนบ่ได้กินบ่รับนอนบ่ลับกินบ่ได้เอ่อเป็นเส้นแห่งญาติเศษบระพานธ์การเสียงมีแต่ออกไปคูมประวัติศาสตร์เออเสียงเป็นใกล้กับตรงนี้หู้เรื่องคร่าวๆเออแล้วก็บหู้มันเลิกมันแน่นหัไรลระวัติศาสหละประวัติศาสตร์แต่กะนหลงๆลืมๆือ๋อนั่นนะวัดภูสีสั่งถึงศรีเลย บอเขกันอย่างโบฮูสางสมัยจนชิวิตนี่แหละแม่ปันหาแม่ว่าผู้สีสางขึงในปีไหนนี่กับโบฮูโบฮูเลยเนาะเขาถามว่ามนี้จะประวาตาศาส์เลยเนี่ยหาค่าหาขายอะไพี่น้องเออนั้นก็ได้เลาเราเทราวอาร์ตเนียเราเราูโลกตักแข่งนะสโ สมโมโคโค,โค,โคโลงไหลคาเฟ่พิงกี้บีคาบาวครับขึ้นเครื่องเพื่อแหละกาแฟลงตุยฮะ,ยะ,ะโอ หลวงเอกเสร็จแล้วเลี้ยงอย่างเจบี้เนาะลูงเอกเนี่ยเนาะเอาอย่างได้แต่อายนะฮอตลาเต้เอาร้อนดื่มทุกหนึ่งเขาเนี่ยบีน้ำเดือดมาน้ำเดือดสองตุกโดย ลุงเอกจะกินยังกับเกนบอเบเกนพอเบาคำหายไปกินมาแน่นท้องแล้วตอนนี้นะจะเชื่ออยังเท่าได้บอเอาแค่ลำดึงหมดนะเป็นสามท่าน่ะจะบอเบาบอเบาออกแค่สองอ้าวสบายโชคดีเด้อลุงเอกยังเงินเสษหนึ่งเหลือหกสิบพันตอนนี้นะเหลือแปดสิบพันครับพูดลุงเอกเลียวสวยแล้วนะ เอาขัใส่ตู้เอาน่งดิ้ด้ห่มนยนั่เย่กนเลยเป็นยังไงย่านย่านหยังย่านรถโอ้ยของห้านนี่เลยอะหาลูกเอกนั่งนั่งนั่งลูกเอก โอ้ยนั่งก่อนนะนั่งก่อนนั่นไปหาเรื่องเพื่อเดี๋ยวเป็นหุ่มไว้ใจเลยไม่อยากปิดกล้องไปเลยนะลูกพี่อยู่ตางหลายโมเออก็ยังก็มาหาลูกพี่อะไรสิมาหาเรื่องเจ้นนะลูกพี่ที่มาหาเรื่องว่าอาจจะไปกินน้ำโซลจะพี่ใคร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 ลุงเอกกอนทวิตเออ บ๋บ่บไม่เอไมามเขาอิ่มแล้วบสบายนะบกอนเดียวๆั้นนั่นขันบบายไอ้เรากินน้เยนจะเซาเออเออยีอืสต่างประเทศเบบอวันไหนไอกินน้ำแบบ้น้เหรือว่ากระลมเซาไวเออแต่ว่าันวมีวันแล้วเป็นกินบ็ได้มีมีคนจมมีคนจองกระิ่ลายเนาะตงนี้จามตลอดพ ผู้จบกด่คกมีคนนแไงีต่จาภาพเนาะมีแต่จาภาตลอดยังไหนพ้นมาน่ยังยังบ่พอใจเอมบืงเบิ่งเหรเป็นมงคลเป็นมงคลกเยโอ้ยเกือใหม่เว้ยแพงได้ตัวนี้ได้ซื้อมอเตอร์ไซคสซนได้ตัวนี้น่ะสามนอืมีพ่อยัง เอซิด <Ac> oh. ญี่ปุ่นสามแสนกิบดีนะได้ดที่สามแสนกบเราทห็นเนาะบ่อนางลินอา่าส่วนประตูสายภาคขยายเนาะบรรยากาศดีเลยเลยจุดนี้นะเนี่มีอา่หาห้างกาแฟนเนาะมีห้างกาแฟมีอา่าบ่อน,นางลินโตตังยังนี่เนี่ยคันชิบาละห้างเพิ่มขึ้นไวไ้เลยระยะประมาณ สองเดือนสามเดือนนี่ห้านเต็มนะพี่น้องซาบอกคำสืบข้อมูลเราไปถามเพื่อนมานี่เพื่อนว่าเดือนหนึ่งซาวล้านขีดเพี่น้องเด้อคาเซ่นะโมเมนตง่ายเดือนหนึ่งซาวล้านพื้นที่สี่คูณสี่บนเนาะแต่พิงคีคบีดนิ่หน,น้าจะราคาถึือเพราะว่าพื้นที่น่อยน่าจะประมาณ สิบล้านเนาะพื้นที่ประมาณสองสองคูนสองครึ่งบนเนาะอาจจะคงโกเอามัดบ้านจากบ้านเดียวกันหลวงเอกช่วงนี้กระเป๋าเบาขนาดพี่น้องเลยกระเป๋าแบนแฟนทิ้งแฟนกับบโมมีแฟนกับบโมมีกระเป๋าแบนแฟนกับบโมมี่พี่เด่น้องล่านางผู้เดียวไปม่ได้ไปหาที่อ่ะอีฬานางกับอีน้องล่านางกับโยนบ้านพี่น้องบ่ค่อยได้ไปทั้งใดเนาะ ไปฮอดบ้านเพื่อนห้องอีนางเอ้ยอีนางเอ้ยได้ขนาดเนาะเพราะว่าคนทางใต้จะห้องกันว่าอีนางเลยพี่น้องอีนางหมายก็ว่าลูกหักที่สุดเลยเนาะห้องอีนางอีล่าใช่ไหมอ้ถืกใจเป็นหลายเลาวเจบีเนาะเออเนาะอย่างละโซนนี้ลดน้ำหนักพี่น้องกินน้ำราหุ่นดีเจบีโซนนี้เนาะระวังตังเ์เพนเพเด้อน้ำหนักลงระวังตังเ์เพนเพเขึ้นพี่น้องน้ำหนักลงอ่ะรถคุม ลดขมจอยจอยลงลดความจอยเออลดความจอยเพิ่มค,ความตุย้ยลดความจอยไม่ขึ้นอือโอ้ยเมือ่อยน้ำเด่นเนาะเอาเวลาพดอดีอยากมาลิีนส่วนประตูไซกันมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่แหละอยู่ข้างส่วนประตูไซภาคขยายเนาะกระทรวงอยุติธรรมเกา่า<ม>ถือว่า<ม>อากาศดีได้เนาะห้านเพื้นก็นมีโฮมมีโต๊ะมีตั้งให้นั่งสะดวกสบายมีห้างกาแฟนะมีห้านขาย ขนมปังมีห้านขายกระแลมครบสุดเนาะอ่าเป็นว่าเดี๋ยวว่าคำขอขอนุาตปิคลิปกันนะพี่น้องเป็นประมาณนี้เนาะบรรยากาศอยู่ที่ประตไซในเดือนกันยาปีสองพันสีห้าอาชีพไปบายไปนึงดูพอละก้องสิหม่ละอืออไปลูกไปบายบายบายไปไปยขาก็ไมาในคลิปหน้าพี่น้องกขอบใจนะ